สวัสดีครับผม ขออนุญาตนอกเรื่องเลยครับวันนี้ ก็ ยังไงผมขออนุญาตเก็บไว้เป็นประวัติ ส่วนตัว ประวัติตัวเองคือไม่ส่วนตัวแล้วครับก็เผยแพร่แล้วเนาะ ก็คงไม่ใช่ส่วนตัวครับ เก็บไว้ ไว้ดูวันหน้าครับ วันหน้าเมื่อการเวลาผ่านไปนะครับอาจจะเป็น5 ปี 10 ปีอะไรเงี้ย เผื่อลูกหลานเก็บไว้ดูครับ ก็ นะครับก็จะเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับผมที่ รับ ราชการ <laughs> การเมือง นะครับผมก็เดี๋ยว แต่งวันนี้แต่งเครื่องแบบแล้วก็ประชุมสภาเป็นครั้งสุดท้ายน่าจะเป็นครั้งสุดท้ายครับ น่าจะเป็นครั้งสุดท้าย เพราะว่ารักษาการมาก็หลายปีแล้วแล้วก็น่าจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วก็เสร็จจาก งานนี้ เสร็จจาก งานนี้ก็น่าจะไม่ลงเล่นต่อแล้วครับน่าจะปิด ตัวนะครับแล้วก็ทำงานบ้าน แล้วก็เลี้ยงชยพลครับ น่าจะ ทำงานเลี้ยงชยพลต่อทำงานบ้านครับไม่ได้ออกไปแล้วเพราะว่าที่หาชยพลมาก็คิดว่าตอนแรกคิดว่าตัวเองนะครับ คิดว่าตัวเองเนี่ยหมดวาระตั้งแต่ กะว่าหมดเดือนสักพฤษภาครับตอนนั้นนะเหมือนรัฐบาลจะประกาศแล้วเนาะ แต่เขาก็โควิดมาเขาก็ยังปล่อยไปก่อนครับผมก็เลย เอาชยพลมา รอเลี้ยงกะว่าจะ จบ ปั๊บก็เลี้ยงชยพลต่อแต่พอดีนี่มันก็ยืดเยื้อมาจนถึง จะสิ้นปีนะครับก็นานหน่อยเนาะก็เดี๋ยว เราก็เสร็จแล้วเสร็จงานนี้ครับเราก็เลี้ยงช้างเราต่อไปอยู่บ้านครับ นี่ครับก็ติด เครื่องหมายเสร็จแล้ว นะครับ ก็ จะเก่าๆหน่อยครับ แต่ก็เก่าหน่อยอันนี้ก็ถึงก็ต้องซ่อมกันแล้วครับหลุดลุยนะครับ ก็จะเป็นเครื่องแบบ นะครับวันนี้ประชุมสภา น่าจะเป็นครั้งสุดท้ายครับก็ เดี๋ยวอาบน้ำแต่งตัวแล้วก็จะได้ไปประชุมครับวันนี้ นี่ครับผม <laughs> แต่งตัวเสร็จประมาณนี้ นะฮะ อาจจะเป็น ประวัติเก็บไว้ครับเพราะว่า อย่างที่บอกครับไม่น่าจะลงเลยละนี่ครับต่อไปเราจะเป็นอันนี้ครับ ตำแหน่งของเราจะเป็นอันนี้ละต่อไปครับ อันนี้น่าจะเป็นยันตายครับ <laughs> น่าจะเป็นคนเลี้ยงช้างยันตายครับต่อไป นะฮะ ก็ กราบขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับที่ ติดตามรับชมนะครับและก็ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับหลวงพ่อทวด หลวงพ่อจรัญนะครับ และพระก็ พุทธคุณนะครับช่วยปกปักรักษาทุกคนทุกท่านนะครับ ให้อยู่เย็นเป็นสุขนะครับเจริญรุ่งเรืองปลอดภัยด้วยโรค ระบาดทั้งปวงนะครับ ก็ เราก็จะได้พบกัน เหมือนเดิมครับใน คนเลี้ยงช้างเหมือนเดิมครับ ครับผมวันนี้ก็ขอขอบคุณครับผม สวัสดีครับ